พี่อุ้มถอยหลังจะเตะมุม แต่สุดท้ายตกท่อครับ โอ้โห นี่คือไทยลีกนะครับ เนี่ยล่าสุดครับ อ่าในเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดที่สนามอบจขอนแก่นละครับ ล่าสุดเกิดภาพนี้นะครับ ในนาทีที่ ยี่สิบ โกอุ้มธีราทรบุญมาทันได้ลูกเตะมุม ก็เอาลูกฟุตบอลไปวางพร้อมถอยหลังถอยหลังถอยหลังสุดท้ายขาซ้าย ตกท่อครับ feel แบบว่าท่อระบายน้ำนะครับ แต่ว่าฝาแม่งไม่ได้ปิดเอาไว้นะครับ ฝากลับไม่ได้ติดเอาไว้นะครับ สุดท้ายครับ โกอุ้มขาซ้ายขาซ้ายทำมาหากินเนี่ยนะครับ ตกลงไปครับ และล่าสุดเจ้าตัวและจะไม่ค่อยโอเคกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์นะครับอ่าเป็นรูปเท้านะครับของตัวเองว่าเฮ้ยมีรอยแดง มีรอยช้ำนะจากเหตุการณ์นี้นะ เป็นขาซ้ายทำมาหากินของตัวเองเนี่ยนะครับ พร้อมข้อความบอกว่าเล่นบอลระวังตัวเองมาโดยตลอด ขาผมสามารถหักได้เลย ตอนตกลงไปเนี่ยนึกว่าขาหักแล้ว ขามันล็อกไปเลย ไม่โทษใคร โทษตัวเองที่ไม่ระวัง แต่ก็ช่วยปรับปรุงกันทุกฝ่ายไปพร้อมๆกันนะครับ พร้อมอีโมจิไหว้ลูกฟุตบอลแล้วธงชาติประเทศไทยครับ ล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยสิครับ และสัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศไทย หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที